วันนี้เรามาลอง test ดู Ninja400 ว่าอัตราเร่งมันเป็นยังไงนะครับ ไปอีกแล้ว เฮ้ยเจ้าเรื่องว่ะ เฮ้ย แต่ว่าเข้าโค้งเนียนชิบหาย ตอนนี้กำลังปรับโหมด A นะผม ไป เรียบร้อย โอเคเราก็มาลอง นี่ไปส่งเพื่อนเราก็ได้ลอง 400 ด้วยสิ วันนี้เรามาลอง test ดูครับ 400 Ninja 400 ว่าอัตราเร่งมันเป็นยังไงนะครับ น่าจะยิงดีว่ะ เฮ้ย ขี่50แม่งโคตรหล่อใช่ไหม เหมือนขี่รถ naked อะ เป็นไงไอ้เหี้ยโคตรหล่อหล่อเกิน ไอ้เหี้ยเลี้ยวง่ายมากคุณผู้ชม โอ้โห สองสูบมันๆอย่างนี้เอง โอ้โห ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นเดิมๆ แต่ว่าไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ ถ้าใครสนใจ Ninja400 คันนี้นะผมแวะไปชมหรือทดสอบได้ที่ Kawasaki ศูนย์ Kawasaki ทั่วประเทศไทยนะครับผม เป็นรถที่ผมว่ามันขี่ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะอันนี้ผมไม่ได้อวยแบบว่าอวยให้คาวาหรือทั้งสิ้นนะครับผมคือตอบตรงๆเลยเพราะว่าก็เคยได้ลอง Kawasaki หลายๆรุ่นนะมันเป็นรถที่ขี่ดีเหมือนกันนะครับผม เชเค พร้อมกันยังครับไปรุ่น ไปไม่อย่าพังแค่นั้นแหละคุณผู้ชม ไอ้เหี้ย Xmax กูไปแล้วไปอีกแล้ว โอ้โหดันโคตรไกล ต้องตามใช่ไหม โอ้แรงเกินขออนุญาต เจ้าของมาด้วยขอลอง feeling นะครับผมคันนี้ ก็เป็นรถที่ ไม่ดูโอ้โหยิง ดูโอ้โห ยิงเป็นลูก เรามาส่งแค่ครึ่งทางก็พอครับไปไกลไม่ได้รถผมค่อนข้างที่จะอาการหนักนะครับผม แต่ว่าเป็นรถที่แบบผมนึกว่าจะเป็น2สูบที่ตาม650หรืออะไรไม่ทันนะเอาจริงเป็นรถที่แบบ เฮียแม่งมาแรงอ่ะเฮ้ยเจ้าเรื่องว่ะ เฮ้ย ดู Xmax กันดีกว่า คันนี้ไม่มี Quick Shifter นะครับผมโอ้โห ระวังครับผมระวังรถ เราต้องค่อยๆขี่นะคราวนี้มันชุลมุนนิดหน่อย ชอบการเชนเกียร์มากเลยมันดูแบบไม่ติดขัดอ่ะ ดูการเลี้ยวนะผม โอ้โห เข้าได้ลึกมาก ไอ้เหี้ย เป็นยางที่แบบโคตรดีอ่ะโอ้โหนี่กระตุกเหลือเกิน ไปเลยไหมพ่อหนุ่ม โอ้โหมันเหม็นจริงนะควันตรงนี้เนี่ย นี่ก็ยิงเหลือเกิน ผมเข้าใจแล้วทำไมชาวบ้านเขาด่ากันคันนี้มันยิงรัว <laughs> ก็เอารวมๆนะครับผมสำหรับ Ninja 400 เป็นรถที่นั่งสบายนะดีดูส่วนตัวผมดูแขนองศาแขนมันงอได้ครับผมมันไม่ได้แบบ หมอบจ๋านี่คือเปลี่ยนแฮนด์มาด้วยนะแฮนด์เดิมน่าจะสบายกว่านี้เดี๋ยวลองเข้าโค้งดู มัน103 104ถือว่าคันนี้ทำได้เร็วมากครับผม มันมาแบบเร็วแต่ผมจะไม่ test แบบสุดๆนะเพราะว่ามันเป็นรถคนอื่นหรือรถเพื่อนนี่เองผมไม่อยากแบบว่าจะ test เกินไป เอาอีกแล้วอันนี้เป็น Xmax ทรงเซ็งนะครับผม <laughs> หมอบแบบเห็นหมดทุกอย่าง โคตรสุด เป็นรถที่แบบผมชอบนะรถเสียงสูบ2สูบเรียงอ่ะมันขี่แบบ มันดูมันอ่ะถ้าใครขี่ในเมืองผมแนะนำให้เป็น Ninja หรือ CBR 500 รถ2สูบมันขี่ดีนะผม ประมาณ2โลกลับ เดี๋ยวดูอัตราเร่งครับผม เกียร์3นะผมมาเปิดคันเร่งด้วยความเร็ว80ไหมเป็นยังไง เห็นไหมมาเลยผม แป๊บเดียวก็ขึ้น120แล้วผมคันนี้ผมไม่รู้ว่า top speed ได้เท่าไหร่นะแต่ว่าที่รู้มันได้เกือบ200ถ้าจูน remap อะไรต่างๆก็น่าจะเกือบ200หรือแต่200กว่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคันนี้มัน เดิมๆถือว่าให้ engine ถ้าพูดถึง engine brake เวลาเนี่ยเวลาผ่อนคันเร่งใช่ไหม เดี๋ยวเราส่งถึงคำไฮแล้วก็กลับเลย engine brake เนี่ยเวลา engine brake เวลาผ่อน มันรู้สึกว่า มัน engine ดีอ่ะง่ายๆมันแบบ smooth ดีอ่ะมันเป็นรถที่ smooth นะสองสูบบางคนบอกว่า มันจะต้องกระตุกกระตักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นรถที่ขี่ง่ายครับผม มือใหม่ผมแนะนำให้เป็นคันนี้เลยนะครับผม ไม่ได้อวยนะอันนี้ใช้งานแบบขี่ตอนนี้ผมแตะอยู่เนี่ย แล้วก็แต่นี่เป็นตัวท็อปมันได้กุญแจ ระบบเบรกจะลองดูระบบเบรก เบรกหลังถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเบรกหน้าดูครับผม แต่ส่วนมากจริงๆนะไม่ใช้เบรกเลยแทบไม่ใช้เบรกเลยสำหรับคลิปนี้เพราะว่า แต่ว่าเข้าโค้งเนียนชิบหายเนี่ยเปิดโค้ง โอ้โห ดูนะผมดูเบรกว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยเวลาเบรก โคตรนุ่ม ประมาณนี้ โหรอบโคตรมันอ่ะคันนี้เดี๋ยวเรากลับกันเลยเราไปไกลไม่ได้ผมสำหรับช่อง CFR คือไปไกลไม่ค่อยได้ ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นรถที่ขี่ดีเนาะ เป็นยังไงครับผม
สุดจริง
สุดจริง ขอลองฟังเสียงหน่อยครับผม ฟังเสียงหน่อยนะครับ
เอาตัวเราไปเลยปะ
ได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ โอ้โห ลั่นเกินสองสูบเรียง
ไอ้หลังแบบตดอย่างเหี้ยเลย
ไอ้นี่ตดเอาตดเอาอยู่
ตดอย่างเหี้ย ปังปัง บ้านจะพังอ่ะ
ก็มีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ Ninja 400 เป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วก็ torque ค่อนข้างมาเร็ว อะไรครับเนี่ย
อย่าลงนะ
เอาลงแน่นอน <laughs> <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วก็มาส่งเพื่อนด้วยครึ่งทางก็ไม่ถึงครึ่งหรอกก็แบบ นิดๆหน่อยๆนะโล2โลประมาณนี้ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม โกวิท เอาไว้เจอกันนะครับ นี่คือแบบ ฮะ
เจอกันซีซั่นหน้า
เจอกันตัวพันกลับมาที่อาจจะเป็นแบบถ้า X10R ก็เป็นไปได้ ก็มีประมาณนี้แหละอันนี้คันนี้อันนี้ไม่รอเพื่อนเลย
โอ้ครับ ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันอะไรหมอบประมาณน่าจะ106ไง กลับเลยไหม ฮะ ขอบคุณที่เสียเวลามานะผมโอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย โอเคครับแล้วมาฟังเสียง Ninja 400 รอบตัดแล้วผมเฮ้ยไม่ใช่ลากรอบลากรอบลองสักหน่อยแล้วกันมันจะเท่ขนาดไหนเชียว เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งจับแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะยิงตรงไปคอบัง เขาจะเอาตำรวจมาลง บ๊ายบายครับขับรถปลอดภัยครับผมขับรถดีๆ น้ำมันหมดกลางทางไม่เอานะ <laughs> น่าจะยกล้อดูทรงแล้วน่าจะยกล้อทรงนี้ ตอนนี้กำลังปรับโหมด A นะผม <laughs> ไปเรียบร้อย
ว้าว
ว้าว
Oh my god
โอ้ my god yeah มัน very yeah very good
Oh my god
เชนเกียร์ไหม
Oh wow
ไม่เชนครับเข้าโค้งเลย
Oh wow wow wow
<laughs> ว้าวว้าวว้าว มีประมาณนี้แล้วผมก็ได้เวลากลับแล้วเหรออยู่ดีแม่ง
ว้าว
อะไรครับเนี่ย ชอบหมี <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้ว